เริ่มข่าวแรกวันนี้ที่จังหวัดกระบี่ครับ จังหวัดกระบี่จัดพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่2 ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงและกรรมการกำกับห้องสอบในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 เมษายน 2566 ในส่วนภูมิภาครวมทั้งสิ้น 83 สนามสอบ โดยในส่วนของจังหวัดกระบี่ นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นายอนุวัฒน์หมวดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 2 จำนวน 64 รูป โดยมีพระราชสุทธิวิมลด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดกระบี่ เจ้าอาวาสวัดกระบี่น้อย พร้อมด้วยนางกมลรัตน์ทองจิบ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนเข้าร่วมพิธี ถวายภัตตาหารเพลพระราชทาน ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาจากนั้นรับศีลประธานสงฆ์ให้ศีลกล่าวคำถวายสังฆทานประธานถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และพระเถรานุเถระจำนวน10รูปกรวดน้ำและกราบลาพระรัตนตรัยและพระสงฆ์เสร็จแล้วประธานถวายภัตตาหารเพลพระราชทานตัวแทนพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้เข้าสอบค่ะ